สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้ในช่วงแนะนำเกมมือถือใหม่ประจำสัปดาห์นั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในสัปดาห์นี้มีเกมมือถืออะไรมาแนะนำท่านผู้ชมบ้างในสัปดาห์ที่ผ่านมามีเกมเปิดใหม่มีข่าวเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย Garena Fullmetal Alchemist Mobile เกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือจากอนิเมะชื่อดังแขนกลคนแปรธาตุนั่นเองท่านผู้ชมครับที่เปิดให้บริการใน store ญี่ปุ่นไปก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองเนาะในส่วนของ Fullmetal Alchemist Mobile ในเวอร์ชันนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันที่เปิดให้บริการในประเทศสิงคโปร์แล้วก็ไต้หวันนั่นเองเนาะที่เปิดให้บริการโดยค่าย Garena เจ้าเก่านะครับคิดว่าถ้าเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยก็น่าจะ Garena เหมือนกันนั่นเองเนาะรูปแบบการเล่นของเกมนี้ท่านผู้ชมครับจะมาในรูปแบบ Tactical นั่นเองเนาะจะเป็นการโจมตีตามช่องต่างๆมาพร้อม skill อลังการงานสร้างกันเลยทีเดียวนะครับใครที่เป็นแฟนแขนกลคนแปรธาตุไม่ควรพลาดเกมนี้ครับ Fairy Tail Fighting สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือจากอนิเมะชื่อดัง Fairy Tail นั่นเองท่านผู้ชมครับก็จะเป็น Fairy Tail ภาคใหม่เนาะเดี๋ยวลองมาเล่นกันเลยท่านผู้ชมครับเกมนี้จะได้บังคับตัวละครด้วยนะครับแบบนี้เลยเรามาดูการโจมตีกันนะผม นี่ครับแอนิเมชันการโจมตีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ skill มาแบบจัดเต็มครับผมบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆเลยนะสำหรับเกมตัวนี้ถ้าเปิดให้บริการในโซนประเทศไทยนะโอเคครับเลือกตัวละครมาแบบนี้ครับจัดไปครับไอสองครับผมไอครับไอนี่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 โอ้ skill มาครับ โคตรอลังการงานสร้างด้วยนะครับเกมนี้เหมือนจะมีการแพ้ธาตุด้วยถ้าดูจากด้านขวาบนนะครับ นี่ถือว่าเจ๋งไปเลยนะครับใครสนใจอยากลองดูก็จัดกันไปครับผม Ninja Must Die เกมตัวนี้นะครับผู้เล่นจะได้บังคับตัวนินจาเงาแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับคอยหลบหลีกสิ่งกีดขวางคอยกระโดดขึ้นนู่นขึ้นนี่ขึ้นนั่นนะครับช่วงแรกอาจจะยังไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆจะมีการต่อสู้กับในส่วนของตัว monster ต่างๆนะครับมีการเก็บเหรียญแบบนี้ด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับเกมนี้ก็จะมีในส่วนของตัวระบบการเล่นกับบอสปาร์ตี้กับผู้เล่นอื่นอะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองเนาะนอกจากการเล่นแบบนี้ตามเนื้อเรื่องแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับกราฟิกหรือว่า artwork ภายในเกมนี้บอกเลยว่าทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบตัว artwork แบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเกมวิ่งธรรมดาธรรมดานะแต่ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมวิ่งที่ผสมผสานระหว่างแอคชั่นได้อลังการงานสร้างมากๆเลยท่านผู้ชมครับใครกำลังมองหาเกมวิ่งแบบนี้นะครับที่สามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางต่อสู้กับเหล่า monster ต่างๆแบบนี้ได้ก็ลองดูเกมนี้ได้เลยท่านผู้ชมครับ จี ที เอ หก Mobile สำหรับเกมตัวนี้นะครับผมเป็น จี ที เอ ภาคที่ หก ในเวอร์ชั่น fan-made นั่นเองเนาะที่ทาง fan-made หรือว่าทางแฟนเกมทำขึ้นมาเนาะกราฟิกในเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่ชื่นชอบเกมจากทางค่าย fan-made ก็เอามาฝากกันนั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูระบบในส่วนของการ stealth กันดีกว่านะครับเราเดินเข้ามาแบบนี้นะผู้ชมครับทำการกด stealth นี่ครับนี่เรียบร้อยไปดี อ่ามีการวิ่งลงวิ่งเร็วแบบนี้ด้วยนะครับแล้ววิ่งตามจุด quest แบบนี้ไปเลยนะกราฟิกที่เขาทำได้นะตอนนี้ก็ถือว่าโอเคประมาณนึงนะครับอาจจะไม่ได้สวยเวอร์วังอลังการงานสร้างเนาะเพราะว่าเป็นค่าย fan-made ทำเนาะส่วนใหญ่ก็จะทำขำๆทำให้เล่นกันประมาณนั้นนั่นเองท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจ fan-made แบบนี้ลองดูกันได้เลยครับผม นี่ครับ นี่เรียบร้อย Fire Force เกมตัวนี้นะครับมาจากอนิเมะกันอีกแล้วนะครับอนิเมะที่ชื่อว่าผจญภัยคนไฟลุกนะถ้าผมจำชื่อเรื่องไม่ผิดนั่นเองท่านผู้ชมครับเป็นเกมมือถือจากทางประเทศญี่ปุ่นเข้าอีกแล้วนะครับรูปแบบการเล่นไม่ต้องเดาก็รู้กันนะครับมาในรูปแบบ Turn Based อาร์ พี จี นะครับรวมตัวละครจาก Fire Force นะครับมีภารกิจต่างๆให้เราทำไม่ว่าจะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องโหมดต่างๆการลง dungeon นะครับในส่วนของการ summon ตัวละครหรือว่าสุ่มกาชาต่างๆเนี่ยครับมาพร้อมเสียงพากย์ญี่ปุ่นสุดแสนอารมณ์อันเร้าใจเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับใครที่สนใจเกมตัวนี้นะครับรอกันเลยนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเดือนสองเห็นเขาบอกว่าจะเปิดให้เล่นนั่นเอง Chaos Portal สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นั่นเองท่านผู้ชมครับมีอาชีพให้เลือกกันทั้งหมดห้าอาชีพด้วยกันเนาะอาชีพแรกก็จะเป็นเคียวนะครับอาชีพที่สองก็จะเป็นดาบคู่แบบนี้เลยนะครับอาชีพที่สามจะเป็นดาบใหญ่เนาะอาชีพที่สี่ก็จะเป็นนักเวทแบบนี้นะครับอาชีพสุดท้ายก็จะเป็นปืนคู่เนาะแต่ละอาชีพก็จะทำการล็อกเพศมาแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับมีบางอาชีพเท่านั้นที่สามารถเลือกเพศได้แบบอาชีพนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับเนาะแล้วก็แต่ท่านผู้ชมเลือกเลย ส่วนตอนนี้นะครับเราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูการต่อสู้สักเล็กน้อยกันเนาะสำหรับเกม เอ็ม เอ็ม โอ เกมนี้เนาะ เราสามารถซูมเข้ามาที่ตัวละครแบบนี้ได้เนาะอาชีพที่ผมเลือกก็จะเป็นเคียวแบบนี้เลยท่านผู้ชมถือว่าเจ๋งพอสมควรเลยนะใครที่กำลังตามหาเกม Auto เอ็ม เอ็ม โอ อยู่นะครับเกมใหม่ๆลองเล่นเกมนี้ได้ท่านผู้ชมครับ Injustice Samurai สาม สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือ Open World เอ็ม เอ็ม โอ นะครับผมรูปแบบการเล่นของเกมนี้ต้องบอกเลยว่าแอคชั่นดูเดือดมากๆเลยนะครับทำให้เรานึกถึงในส่วนของตัวเกมชื่อดังเช่น Dynasty Warrior นะครับพวกเกมสามก๊กต่างๆหรืออะไรแบบนี้นะครับผมรูปแบบการเล่นเหมือน Devil May Cry นะครับเพราะว่าเกมนี้ผู้พัฒนาเดียวกับ Devil May Cry เวอร์ชัน mobile นั่นเองนะครับอาจจะมีกลิ่นไอแอคชั่นผสมเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะแล้วก็ตัวกราฟิกการใช้ skill ต่างๆต้องบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันใหม่ที่เปิดใน store นะครับแต่ว่าณตอนนี้ยังไม่ได้เปิดใน store ประเทศไทยเท่านั้นเองเนาะใครที่เล่นเวอร์ชันจีนแล้วเข้ายากนะครับลองดูเวอร์ชันนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเกม Injustice Samurai Last Legend สำหรับเกมตัวนี้ท่านผู้ชมครับเป็นเกมมือถือ เอฟ พี เอส นะครับผมกราฟิกสไตล์อนิเมะเลยนะครับตัวละครแต่ตัวก็จะมีในส่วนของอาวุธที่แตกต่างกันไปเช่นของผมก็จะมีปืนคู่แบบนี้เนาะมีการ reload แบบนี้เลยนะครับบางตัวละครก็จะมีพวกดาบซามูไรนู่นนี่นั่นเนาะมีการกระโดดนู่นนี่นั่นด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะเดี๋ยวหาศัตรูอยู่ไหนเอ่ยนี่ครับ ได้ยินเรียบร้อยไปเรียบร้อยไปนะจ๊ะ เออกราฟิกก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับนี่ครับดาบซามูไรโดนไปเรียบร้อย <laughs> เอฟ พี เอส แม่งโคตรโหดมันดูสิ skill ซามูไรก็มานะครับนะสำหรับตรงนี้นะเออใครที่ชื่นชอบเกม เอฟ พี เอส แบบนี้นะฮ่าๆก็ลองดูกันได้เลยนะครับในส่วนของตัว Last Legend Project Star สำหรับเกมตัวนี้ท่านผู้ชมครับเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดบนดวงดาวนะครับผมให้อารมณ์การเล่นเหมือน No Man's Sky นั่นเองเนาะโดยเกมนี้ท่านผู้ชมจะได้ออกสำรวจดวงดาวต่างๆนะครับเราสามารถย้ายจุดเกิดต่างๆได้เนาะในจุดที่เราไม่พอใจนะครับเกมนี้ก็จะเป็น Sandbox Survival ในธีม Sci-Fi นะครับผมเราลงไปในดวงดาวแล้วนะครับคอยสำรวจทรัพยากรต่างๆนะครับผมออกหาทรัพยากรทำการคราฟของสร้างบ้านต่อสู้กับผู้เล่นอื่นและนอกจากนี้นะครับผมยังมีสิงสาราสัตว์ต่างๆหรือว่าสัตว์แปลกๆที่เราสามารถต่อสู้ภายในเกมได้ด้วยนั่นเองเนาะนะตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้ทดลองเล่นใน store ไทยกันอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนตัวเต็มจะเปิดให้บริการในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง The Division Mobile สำหรับเกมตัวนี้ท่านผู้ชมครับเป็นเกมที่โด่งดังในเวอร์ชัน พี ซี แล้วก็พัฒนาลงในเวอร์ชันมือถือเนาะอันนี้จะเป็นกราฟิกในเกมจริงๆบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากๆเลยท่านผู้ชมครับเกมตัวนี้ก็จะให้เราเล่นตามเนื้อเรื่องตาม chapter ต่างๆเนาะเช่น chapter ที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้นะครับก็ต้องต่อสู้กับเหล่ากบฏต่างๆ พวก เอ ไอ นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับก็พยายามเล็งไปครับผม sniper จะโดนไม่จะโดนไม่โดนโดนไม่โดนโดนไม่โดนครับผม โดนไม่โดนเรียบร้อยไปดี แล้วก็เล็งดีๆเนาะตัวละครแต่ตัวก็จะมีในส่วนของตัว skill หรือทักษะ ในส่วนของการอัพที่แตกต่างกันไปเนาะขึ้นอยู่กับว่าเราอัพอะไรนั่นเองท่านผู้ชมเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยที่เปิดให้ทดลองเล่นอยู่ณตอนนี้สำหรับชาว Android ส่วน iOS ก็รอกันต่อไปเนาะ ในคลิปนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับชื่นชอบเกมไหนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดสนใจเติมเกมมือถือนะครับ วันนี้มาแนะนำในส่วนของร้านจอนชาวไร่นั่นเอง ถูกและดีและปลอดภัยนะครับ มีเกมมากมายหมดจะเป็น Tower of Fantasy Genshin Impact อาร์ เอ็กซ์ Undecember Roblox แล้วก็มีเกมอื่นอีกมากมายเลยร้านจอนชาวไร่นะครับ ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกมาจากช่อง Jameindy ด้วยนะครับ